สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและแฟนๆรายการ Food Travel TV นะคะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยค่ะ ในเมนูของกุ้งอบสับปะรดนะคะ เราไปชมส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับในเมนูของกุ้งอบสับปะรดนะคะ คุณผู้ชมจะต้องเตรียมสับปะรดค่ะ 1 ลูก หอมใหญ่ พริกหวาน 3 สี มะเขือเทศ กระเทียมสับ แป้งมัน กุ้ง แกะเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าหลังดึงเส้นดำทิ้งด้วยนะคะ น้ำเปล่า ซอสมะเขือเทศ น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทราย และน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ มาเตรียมผักกันก่อนนะคะ หอมใหญ่นะคะ วันนี้เล็กใช้ครึ่งลูก เราจะหั่นเป็นชิ้นเต๋านะคะ ชิ้นเต๋าขนาดใหญ่1 คูณ 1 นิ้วค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ พักไว้ด้านข้างค่ะ ทีนี้ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีขั้วอยู่ตรงนี้ ก็บั้งออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำเหมือนกันนะคะ คือการหั่นให้เป็นชิ้นเต๋านะคะ ประมาณนิ้วคูณนิ้วค่ะ ทีนี้ในส่วนของไส้มะเขือเทศนะคะ คุณผู้ชมจะนำออกหรือไม่นำออกก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อความสวยงามนะคะ วันนี้เล็กจะเอาออกด้วยนะคะ จะใช้เฉพาะผิวด้านนอกของมะเขือเทศแบบนี้ละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ผิวมะเขือเทศแบบนี้แล้วนะคะ สาเหตุที่เล็กจะนำเม็ดมะเขือเทศออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ส่วนผสมที่ผัดเนี่ยมีน้ำมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราจะต้องคว้านไส้ของสับปะรดนะคะ แล้วก็นำมาประกอบอาหารเขาก็จะคายน้ำออกมาอีกที เพราะฉะนั้นถึงจะไม่ใส่ในส่วนของไส้มะเขือเทศนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ส่วนต่อไปที่เราจะทำก็คือการเตรียมพริกหวานนะคะ พริกหวานคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะมีปล้องแต่ละปล้องแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับทุเรียนทีเดียว แต่ทีนี้ปริมาณที่เราใช้เนี่ย แล้วก็วิธีที่เราหั่นเราจะหั่นตามปล้องของเขาแบบนี้นะคะ เขามีลายบล็อกมาให้เราแล้ว เราก็หั่นแบบนี้ออกมาก็ จะแกะออกมาได้เป็นชิ้นสวยแบบนี้นะคะ เหมือนกันกับมะเขือเทศนะคะ ควานไส้ออกค่ะ และก็หั่นเต๋านะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ทำแบบเดิมนะคะ เราใช้ประมาณ 30 กรัมนะคะ ในแต่ละสีค่ะ สำหรับสับปะรดนะคะ คุณผู้ชมจะต้องหั่นนะคะ ส่วนที่เป็นก้านแบบนี้ทิ้งนะคะ โอเค เราก็จะได้ฐานสับปะรดที่สำหรับตั้งได้แบบนี้นะคะ วิธีการทำสับปะรดแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถนำมาใช้ในเมนูของข้าวอบสับปะรดได้เหมือนกันนะคะ เราจะมีสาธิตให้ดูต่อจากนี้ไปนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมเตรียมมีดคว้านแบบนี้นะคะ เราจะต้อง ทำลายสับปะรดนะคะ เพื่อที่จะเปิดฝาเขาออกแล้วก็คว้านเนื้อในออกนั่นเองนะคะ หรือถ้าคุณผู้ชมจะใช้มีดนะคะ ก็แค่ตัดตรงก็ได้นะคะ แต่นี้เพื่อความสวยงามเล็กจะทำเป็นลายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใช้มีดนะคะ กดลงไปค่ะ โอเค แบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นด้วย เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้ก็กรีดลงไปสามเหลี่ยมด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ ลงมีดให้ลึกพอสมควรนะคะ ไม่งั้นจะเปิดฝาออกไม่ได้ กรีดซ้ำแบบนี้นะคะ ไปรอบๆจนหมดนะคะ จนกระทั่งเราสามารถเปิดฝาสับปะรดออกได้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ทำลายสับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขยับนิดหน่อยนะคะ ถ้าตรงไหนยังไม่ ขาดจากกันดีก็ใช้มีดแซะได้นะคะ โอเคค่ะ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ใช้มีดคว้านนะคะ คว้านให้รอบนะคะ เราจะต้องควักเนื้อสับปะรดออกมาประกอบอาหารนะคะ แต่ทีนี้คุณผู้ชมอย่าคว้านเปลือกจนบางเกินไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้สับปะรดเนี่ยเขา ขาดได้ง่ายนะคะ เวลาที่เราควักไส้ออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ใช้ช้อนนะคะในการควักเนื้อสับปะรดออกมานะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเล็กจะควักขึ้นมาเป็นคำๆแบบนี้นะคะ เราจะได้นำไปประกอบอาหารได้เลยนะคะทำแบบนี้จนหมดนะคะ จนกระทั่งเราได้สับปะรดที่เป็นลูกกลวงนะคะ พอที่เราจะนำ กุ้งที่ผัดเสร็จแล้วนำใส่ได้นั่นเองค่ะ หลังจากใช้เวลา 10 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ได้สับปะรดนะคะที่คว้านเนื้อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือเนื้อสับปะรดนะคะที่เราควักขึ้นมานะคะ ก็จะออกมาเป็นชิ้นพอคำแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ย้ายไปทำในส่วนของการปรุงเครื่องต่างๆในกระทะกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ คุณผู้ชมก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ตอนนี้กุ้งนะคะจะต้องนำมาคลุกกับแป้งมันนะคะ คลุกพอให้ติดตัวกุ้งเล็กน้อยก็พอนะคะ ไม่ต้อง ติดมากเกินไป เสร็จแล้ว พักกุ้งไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เทน้ำมันถั่วเหลืองลงในกระทะค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดให้พอหอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่กุ้งลงไปได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขย่าเล็กน้อยนะคะ เอาเศษแป้งออกด้วยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้กุ้งพอสุกนะคะ ไม่ต้องสุกมากจนเกินไปค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยซอสถั่วเหลือง ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทรายค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ผัดแค่เล็กน้อยพอนะคะ ไม่ต้องให้กุ้งสุกจนเกินไปค่ะ ตอนนี้เราจะเติมในส่วนของสับปะรดนะคะ และก็ผักต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้ช่วงแรกค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้กุ้งก็สุกดีแล้วนะคะ แต่ว่าผักของเราที่เราผัดไว้เนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กใส่ผักตอนท้าย เพราะว่าเล็กไม่ต้องการให้ผักสุกจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตักใส่สับปะรดนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบกันค่ะ ก่อนนำเข้าเตาอบนะคะ คุณผู้ชมวอร์มเตาไว้ด้วยนะคะ เราใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศานะคะ วอร์มไว้ล่วงหน้า 15 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ตักเครื่องต่างๆนะคะ ใส่ในลูกสับปะรดนะคะ สำหรับการเสิร์ฟในลูกสับปะรดแบบนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความน่ารับประทานให้กับเมนูนี้นะคะ หรือถ้าคุณผู้ชม ทำขายนะคะ เปิดร้านอาหารอยู่ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารจานนี้ด้วยนะคะ โอเค ใส่อีกนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กจะนำเข้าเตาอบนะคะ 15 นาทีค่ะ ใช้เวลาอบไม่นานนะคะ แค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สับปะรดที่เรานำเข้าเตาอบแล้ว 15 นาทีนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสิร์ฟพร้อมฝาสับปะรดแบบนี้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเกินไปนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราเหมือนกันนะคะ เราจะมีบอกอัตราส่วนในทุกๆเมนูแบบนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำได้เหมือนที่เล็กทำนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ลาไปก่อนกับสับปะรดลูกนี้ สวัสดีค่ะ